สวัสดีครับ ผมอั๋นจากร้าน Lanna denim เชียงใหม่นะครับ วันนี้มีงานแบรนด์ Hard Jeans เข้ามาเติมแล้วนะฮะ25 ออนนะฮะเข้ามาครบสต็อกแล้วนะครับ ตัวนี้ครบไซส์เลยนะครับ เป็นงานทรงกระบอกเล็กแล้วก็กระบอกตรงครับ ตัวนี้ ป้ายหนังแท้ครับ หนังวัวครับ เป็นงานป้ายหนังสีแทนปั๊มจมกดด้วยความร้อน ป้ายจะหนาอยู่ที่ 4 มิลสอดเข็มขัดด้านหลังนะครับ ตัวงานเย็บทางแบรนด์เดินด้าย 3 เส้นนะครับ เส้นกลางเดินด้ายสีเข้มครับ กระเป๋าหลังรุ่นนี้จะเป็นรุ่นซ่อนลายครับ คือจะปักลายอยู่ด้านใน เวลาใส่ไปรอยจะออกมาอยู่ด้านนอกนะฮะ ใช้เวลาหน่อยครับ แต่จะสวยครับตัวนี้ แท็กป้ายแบรนด์ครับ สีส้มอยู่ด้านข้าง ผ้าดิบนะครับ เป็นงานผ้าสลาฟครับ ตัวนี้สีเป็นงานสี Indigo ครับ สีเป็นงานสี Indigo นะฮะ หูเข็มขัดด้านหลังใช้เป็นงานหูเข็มขัดคู่นะครับ เนี่ยครับ สีผ้าออกเข้มๆเลย แล้วตัวนี้เป็นงานผ้าดิบนะฮะ25 ออนหนาๆเลยครับ เป็นงานตัวท็อปสุดเนี่ยครับ เป็นงานริมแดงครับ ทางแบรนด์เย็บลูกโซ่งานเย็บสวยเลยนะครับ แบบนี้ ด้านหน้าครับ ตัวกระดุมจะเป็นงานทองเหลืองครับนะฮะรมดำปั๊มแบรนด์ กระเป๋าเล็กครับ เป็นงานซ่อนริมเนี่ยครับ มีริมอยู่ด้านใน แล้วก็ริเวตเป็นงานทองเหลืองครับ สาบกระดุมครับ เก็บงานเย็บโพ้งสวยเลยครับเนี่ยครับ แบบนี้เลย สินค้าตรงปกนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,299 บาทครับนะครับ มีกระบอกเล็กกระบอกตรงผลิตเอว28 ถึง 42 ครับ 28 ถึง 42 เนี่ยฮะ แล้วก็มีแพ็กเกจเป็นกระเป๋าไปด้วย 1 ใบครับ กระเป๋ายีนนะฮะนะครับ เป็นกระเป๋าสะพายยีนไปด้วย 1 ใบแบบนี้เนี่ยครับ สนใจนะครับ สามารถเข้าไปกดสั่งซื้อได้เลยครับนะครับ จัดส่งของทุกวันครับ ขอบคุณครับ